สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับ dewberry fruit pie นะครับตัวนี้เป็นพายเค้กสอดไส้แยมกลิ่นส้มเคลือบครีมกลิ่นส้มนะครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นกันบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะจ๊ะมี แป้งสาลี ไข่ เลซิตินจากถั่วเหลืองและนมใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะแล้วนี่มีเครื่องหมายตาฮาลาลนะครับดังนั้นพี่น้องมุสลิมทานได้นะครับและตัวนี้เป็นขนมนะครับดังนั้นเราควรบริโภคแต่น้อยเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับมาแกะกันมาชิมจ้า นี่แกะมา ซึ่ง อ่ะอย่างแรกนะครับเทียบกับขนาดในรูปก่อน มันก็ดูส้มอยู่นะ เฮ้ยแต่กลิ่นส้มก็หอมนะกลิ่นส้มก็หอม อันนี้กัดจ้ะ มันก็จะ ไม่ใหญ่เหมือนในรูปนะครับ จะผ่ากัน ในรูปก็หนากว่าแล้วแหละรูปประกาศโฆษณา ตัวเนี้ย รสชาติ ค่อนข้างโอเค แต่ ไอ้ตรงที่มันเป็นยำส้มนี้ครับ หวานไปหน่อย แป้งนุ่มไหมพายนุ่มไหมนุ่ม ไอ้เคลือบกลิ่นช็อกโกแลตกลิ่นดี ไม่ค่อยหวานไอ้ตรงที่เป็นส่วนนี้นะครับไม่ค่อยหวานไม่ค่อยหวานคราวเนี้ย ยำส้มเขาก็ดีนะแต่ยำส้มเขาหวานดังนั้นนะครับมันเจอแบบหวานตรงเนี้ย แต่กับหวานหน่อยๆตรงเนี้ย มันก็สึกหวานไปนะครับแต่ว่าความหวานขนาดนี้เด็กชอบนะครับแต่ผู้ใหญ่อะเวลาเราโตขึ้นมาเราไม่ค่อยกินไม่เราจะไม่กินหวานขนาดนี้หรอกไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นแยมของยี่ห้ออะไรวะถ้าจำไม่ผิด จำยี่ห้อไม่ได้แต่ช่างมันเถอะคือถ้าเกิด ความมันหวานขนาดนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือว่าอะไรว่า แป้งมันควรจะเยอะกว่านี้ <laughs> มันจะได้ไม่หวานไปนะครับเพราะมันจะได้ความจืดอะไรมากบไงไอ้นี่กลายเป็นว่าแบบชั้นที่มันเป็นแป้งที่มันดูเมื่อกี้มันบางไปหน่อยนะครับมันพอมันเจอแบบแยมที่มันหวานๆมันก็จะหวานไปนะครับแต่ว่าเด็กก็ชอบกินรสนี้แหละแต่ผู้ใหญ่เราไม่ได้กินหวานขนาดนี้ไงแต่ถามว่าแยมรสชาติดีไหมคนรสชาติดีอ่ะแต่มันเหมาะกับเด็กอ่ะเพราะตอนที่เด็กๆก็ชอบเฮ้ยต้องแยมส้มหวานๆต้องแยมสตรอเบอรี่หวานๆนะครับแต่พอเป็นผู้ใหญ่เราจะกินไอ้รสหวานๆนี้น้อยลงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าไอ้รสชาติแยมเขาก็ดีอยู่แต่ว่ามันหวานไปหน่อยนึง โอเคครับไม่ต้องการรีวิวคลิปนี้นะครับชอบฝากกดไลค์แชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ